สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับส้มนะคะ วันนี้ก็ ไม่ได้มาทำผมอะไรนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่ มีเพื่อนๆถามมาค่อนข้างเยอะนะคะ เกี่ยวกับ ว่าจะให้เลือก Le'Sasha รุ่นไหนดีนะคะ ซึ่ง หลักๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่นะ จะถามอยู่ 3 รุ่น มี Power 4 Wet to Dry แล้วก็รุ่นใหม่ก็คือรุ่น OMG นั่นเองนะคะ ก็เลย คิดว่าทำเป็นคลิปออกมาให้ดูดีกว่า ก็ 3 รุ่นนี้คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็น Power 4 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น Wet to Dry แล้วก็ ตัวนี้ OMG รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่ง 2 ตัวนี้ซื้อมาเองแล้วก็ใช้มาแบบ สักพักใหญ่ๆละนะคะ ถามว่าแล้ว 3 รุ่นนี้มันต่างกันยังไง เอาพูดเรื่องแรกก่อนละกันในเรื่องของการ ทำผมตรงนะคะ ปกติแล้วเนี่ยส้มจะใช้ตัวนี้ คือด้วยความที่เส้นผมเรามันตรงอยู่แล้วนะคะ ส้มก็ใช้ตัวนี้เนี่ย ไดปกติเลย เพราะว่าตัวนี้มันไดผมเปียกๆหมาดๆได้ใช่ไหม แล้วก็ไดปกติอย่างเงี้ยลงมาค่ะ ผมมันก็จะอยู่ทรงดี แต่ว่า ผมเส้นผมบางคนอาจจะแบบเป็นผมหยักศกหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วบางครั้งต้องการให้มัน ตรงมากขึ้น ตัวนี้มันอาจจะยัง ไม่โดนเท่าไหร่ <laughs> ถ้าต้องการให้รีดแบบตรงๆเลยนะ ส้มแนะนำเป็นตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถหนีบผมหมาดได้ ผมที่เราสระใหม่ๆ แล้วก็เช็ดให้มันเปียกหมาดๆอะค่ะ เพราะตัวนี้มันจะเป็นระบบไอน้ำ Wet to Dry เนี่ยนะคะ มันก็สามารถที่จะรีดผมที่เปียกหมาดๆให้แห้งได้ ซึ่งตัวนี้ทำไม่ได้ OMG มันไม่เหมาะกับการรีดผมเปียกนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ย รีดผมตรงกับส้มรีดให้ดูแล้วกัน นี่ป๊าบลงมา เนี่ยมันก็ตรง แล้วถามว่า2อันนี้ รีดตรงเหมือนกันไหม ส้มบอกได้แล้วมันตรงเหมือนกัน เพียงแต่ว่าความรู้สึกเวลาเรารีดผมตรงเนี่ย ถ้าเรารีดกับผมแห้ง ส้มชอบรีดกับ OMG มากกว่า เพราะว่าด้วยแผ่นของเขาอะค่ะ มัน เวลารีดแล้วมันลื่นผมมากกว่า ความรู้สึกมันจะต่างกันกับตัวนี้เลย ต้องลองดูอะคือส้มก็อธิบายไม่ถูกเพราะว่า ถ้าดูจากลักษณะของแผ่นตรงนี้มันจะเป็นคลื่นๆเห็นไหมคะเพราะว่ามันเป็นช่องที่เป็นระบบไอน้ำแล้วไอน้ำก็จะระบายขึ้นมาบนนี้แต่ด้วยความที่รุ่น OMG เนี่ยมันจะเป็นรุ่นที่เป็นแผ่นนาโนสีดำเรียบ มันก็เลยช่วยให้เรารีดผมแล้วมันลื่นมากกว่า นะคะ แล้วก็ถามว่า แล้วม้วนผมล่ะแบบไหนดีกว่ากัน จะบอกว่าทั้งสองตัวนี้ รีดผมออกมา เหมือนกันมาก เดี๋ยวรีดให้ดูเลยละกัน เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะคะเป็น OMG นะเดี๋ยวส้มจะรีดตรงนี้ เดี๋ยวส้มจะลอง รีดแบบม้วนเข้าดูนะคะ ปึ๊บ เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะลอง อันนี้นะคะเป็น Wet to Dry รีดเป็นการม้วนเข้าเหมือนกันนะคะ เนี่ย บอกได้เลยว่ามันไม่ต่างกันเห็นไหมคะ ดูสองข้างเนี่ย คือรีดผมได้เหมือนกัน แต่ ข้อดีคือ ตัวนี้ OMG ตรงนี้มันไม่ร้อนค่ะจับได้ แต่ Wet to Dry จับไม่ได้เลยร้อนจริงๆนะคะก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันตรงนี้ นะคะ ส่วน Power 4 ด้วยความที่เขามีมันไม่ได้แปรงนี้แปรงเดียวถูกไหมคะมันก็จะมีอันนี้มันจะเป็นแปรงสำหรับยืดผมให้ตรงใช่ไหมคะแล้วก็จะมีแบบนี้ เป็นแปรงซี่เล็กๆที่เอาไว้ม้วนนะคะเดี๋ยวส้มจะลองม้วนด้วย ตัว Power 4 ให้ดูแล้วกันว่า พอม้วนออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะส้มลองม้วนด้านนี้แล้วกันจะได้ เห็นชัดขึ้น ก็จะให้ดูสองข้างนะคะ ปึ๊บนี้จะสังเกตได้เลยว่าลอนเขา มันจะ เรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันก็ดูธรรมชาติมากกว่านะ แต่ก็จริงๆมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอกอยู่ที่ว่าเราม้วนยังไงมากกว่าแต่ว่าไอตัวOMG แล้วก็ Wet to Dry เนี่ยมันม้วนได้เหมือนกันเพราะเทคนิคในการม้วนใช้เทคนิคเดียวกันเลยไม่ว่าจะเป็น Pro Curve ก็ดีเหมือนกันนะคะก็คือ อะไรที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นตัวหนีบแบบนี้เนี่ยมันสามารถใช้ทักษะในการม้วนเหมือนกันนะคะเหมือนที่เราบิดข้อมือแล้วก็ตั้งเฉียงมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะคะส่วนของ Power 4 เนี่ย ในความคิดส้มนะคือลอนมันจะดูธรรมชาติกว่า มันเหมือนเวลาที่เราไปไดที่ร้าน อย่างเราให้เขาไดฟาร่าให้ไดปลายสะบัดเนี่ย ตัวนี้เหมาะกว่า ถ้าต้องการให้ผมมันดูมีวอลลุ่มแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ ก็แนะนำให้เป็น Power 4 ละกัน เพราะว่ามันจะมีหลายหัวแปรงแล้วก็สะดวกด้วยนะคะ ถามว่า 3 ตัวนี้ เลือกอันไหนดี <laughs> ส่วนใหญ่นะ ส้มจะเชียร์ เป็นรุ่นนี้ ถ้าต้องการม้วนผมและหนีบด้วย เพราะว่าชอบตรงที่ 1 มันจับตรงนี้แล้วมันไม่ร้อนนะคะ แล้วเราก็ตรงแผ่นตรงนี้เนี่ยมันเรียบ แล้วมันทำให้เวลารีดผมมันรีดง่าย นะคะ แต่ถ้าคุณต้องการ รีดผมตรง ขณะที่ผมยังเปียกหมาดๆอยู่ ก็แนะนำตัวนี้ นะคะ ยิ่งคนที่แบบผมอยากโศกมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วต้องการให้ผมมันดูตรง เลยอะ ให้มันดูตรงแนวเลยอะ ตัวเนี้ยเหมาะกว่านะคะ เพราะมันเป็นระบบไอน้ำด้วย ตัวนี้ก็จะช่วยไม่ให้ผมเสียด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ เหมาะสำหรับ ถ้าเอาไว้ไดตรงนะ ส้มว่ามันเหมาะกับคนที่ ผมตรงอยู่แล้วอะ มันดีกว่า แล้วมันก็จะดูธรรมชาติมากกว่า แต่ว่าคนที่ผมอยากสกก็ทำได้เช่นกัน มันก็จะดูแบบมีวอลลุ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถทำได้หลายทรง มากกว่า 2 ตัวนี้ นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือ เพราะว่าตรงนี้สามารถถอดออกมาได้ เป็นไดร์ก็ได้ หรือ จะใช้กับแปรงเอาไว้ไดผม ให้ยืดผมให้ตรงก็ได้ หรือว่าจะม้วน เป็นเกลียวแบบนี้ หรือจะเป็นแบบอีกอันนึงที่จะเป็นลอนใหญ่ๆก็ได้เหมือนกัน ก็อยู่ที่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ก็ คิดว่า วันนี้น่าจะ อธิบายอะไรคร่าวๆได้แล้วบ้างเนาะ อาจจะแบบช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจเลือกได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัวส้มเองก็ ไม่ได้ว่ารู้เยอะอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเราชอบเราก็ใช้มาเรื่อยๆแบบเราก็ใช้มาหลายรุ่นมากๆเลยก็เลยแบบพอจะรู้ว่าอันไหนใช้กับ ผมยังไงแล้วถ้าคุณต้องการแบบนี้ส้มแนะนำเป็นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากได้ข้อมูลที่เพิ่มเติมแล้วก็มากกว่านี้ส้มแนะนำว่าลองไปถามกับทาง บูธ Le'Sasha ดูตามห้างที่เขามีนะคะก็อาจจะให้เขาอธิบายมากขึ้นอาจจะได้ข้อมูลที่ดีกว่าส้มละกันก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลแบบ guideline คร่าวๆนะคะ แล้วก็ หรือว่าถ้ามีอะไรก็มาทักทายได้ใน Facebook ส้มนะคะ ก็ขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าวันนี้คงจะเป็นประโยชน์แล้วกันนะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันค่ะ วันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ